สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ใครนะครับที่ อยากจะทำยูทูบเบอร์ ให้ได้ยอดผู้ติดตามเยอะๆนะต้องการทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกเนาะ ก็คือ ประมาณนี้เลยนะครับอันดับแรกคอนเทนต์อะไรที่เราต้องการที่จะทำ YouTube นะครับ ยอดผู้ติดตามเยอะๆแต่ว่าต้องการที่จะทำ YouTube นะครับคนดู ไม่เข้ามาดูเลยแต่ต้องการที่จะทำ YouTube เราเนี่ยต้องมีอาชีพอะไรต้องการทำ YouTube อะไรแต่ว่า หา รายได้เสริมทำ YouTube เกี่ยวกับอะไรอย่างเช่น เราทำ YouTube ใช่ไหมอย่างเช่นเราจะทำ YouTube อะนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต้องการที่จะทำ นะครับ สมมุตินะ สมมติ เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมืออาณาจักรสุโขทัย นะครับเราจะทำจากหาเงิน Zcom Research นะครับหาเงิน Zcom Research หาเงินเข้ามือถือหาเงินเติมโทรศัพท์ ใช่ไหม สมมุตินะ ถ้าเราอยากจะหาเงินเติมเน็ตหาเงิน หาเกี่ยวกับโปรเน็ต ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือ เราเนี่ยหาเงินเราเนี่ยอยากจะทำเกี่ยวกับกินอาหารเราทำเกี่ยวกับทำอาหารอะไรนี่แหละนะครับรีวิวกินอาหารก็จะมานี้กันเลย นะครับแต่ว่าผู้ติดตามเนี่ยที่เขาออกกฎมานะครับที่เขาออกกฎมาใช่ไหม ต้องการที่จะทำ YouTube นะ <laughs> นั่นแหละนะครับข้อเด่นข้อด้อยเลยดูตามนี้นะครับดูตามภาพนี้เลยนะที่ผมอัดวิดีโอมานะครับอัดวิดีโอมานะครับดูตามนี้นะครับถ้าใครกดเข้าไปดู YouTube มันจะมีโฆษณาขึ้นมาด้วยนะครับมันจะมีโฆษณาสปอนเซอร์ขึ้นมาด้วย นะว่า ยอดเท่านี้เท่านี้คนจะดู นะถึงประมาณ อยู่ที่ 1,000 กว่าวิวจะได้เงินเท่าไหร่นะอย่างเช่นจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ36 บาทนะครับ จุด33 สตางค์นะก็จะมานี้เลยคิดไปประมาณ ถ้าแสนวิวก็ประมาณ แสนหนึ่งอะนะครับก็คือก็จะมานี้เลยนะครับก็ คือ เวลาเราทำ YouTube เนี่ยเราก็ต้องเขียนสคริปต์ด้วยใช่ไหม เขียนสคริปต์นะครับถ้าเราไม่เขียนสคริปต์มันก็จะจำไม่ได้ และทำให้เราเนี่ย เวลาเราพูดเนี่ยมันก็สับสนแล้วก็ติดๆขัดๆนะครับทำให้คนฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็จะมานี้เลย พูดอย่าง ไม่เร่งนะครับ พูดอย่างไม่เร่งนะครับ เราต้องการที่จะทำเกี่ยวกับเบอร์มงคลก็จะมาเนี้ยเลย เลขมงคลนะครับ จะทำเกี่ยวกับพระปลอมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะเอาไปลงไม่ได้นะเกี่ยวกับยาบ้ายาเสพติดเอาไปลงไม่ได้ นะโอเคไหม เวลาเราเอาไปลงเนี่ย มันก็จะผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ ผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายโดนตำรวจจับได้นะ ถ้าตำรวจเห็นใน YouTube เนี่ย มันก็จะผิดกฎหมายเรียบร้อยเลยใช่ไหม ก็คือเวลาเราเอาไปลงนะครับ ก็คือต้องมียอดผู้ติดตาม นะครับ อยู่ที่ 1,000 ผู้ติดตามขึ้นไป 1,000 ผู้ติดตาม แต่ต้องมีอยู่ที่ประมาณ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราอยากจะลงวิดีโอสั้น อย่างเช่นวิดีโอสั้นที่ผมเปิดให้ดูนะครับ วิดีโอสั้นนะครับ เขาก็จะมีตรงนี้มาด้วยนะครับ วิดีโอสั้นต้องมี 60 วิ 30 วิ แล้วก็ 40 วิ นะครับ 40 วินะครับ ไม่ใช่ 100 วินะ 100 วิมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือ 30 วิเนี่ย คนก็จะดูไปเรื่อยๆ ทำให้ ยอดมันขึ้นมาแล้วเราก็ได้ตังค์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ได้ตังค์เสร็จปุ๊บทำยังไง YouTube ก็โอนเงินมาเข้าบัญชีธนาคารเรา นะครับ โอนเงินนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเรา นะครับ แล้วกรอกบัญชีธนาคารรับเงินธนาคารอะไรก็ได้นะครับ กรอกไปได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไร อย่างเช่น ตัวเราเนี่ยใช้ธนาคารอะไรก็ตามนะครับ แล้วกรอกไปนะครับ ก็ได้เงินขึ้นมานะเปิดช่อง YouTube บางคนน่ะ มีบัญชีธนาคารรับเงินใช่ไหมแต่ว่า บางคนมีไม่ใช่ครับ บางคนไม่ได้มีบัญชีธนาคารรับเงิน นะหมายถึงว่า บางคนมี YouTube มีช่อง YouTube แต่ว่า บางคนนะครับ เปิดช่อง YouTube ขึ้นมา แล้วไม่มีผู้ติดตามไม่มีคนดู แต่ว่า คนดูไม่ขึ้น นะครับ แต่ว่า ต้องเอาคลิปไหนไปแชร์ ก็คือเอาไปแชร์ลง Facebook หรือเอาไปแชร์ให้เพื่อนเราดูก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม คลิปทำอาหารคนก็น่าดู คลิปขายรองเท้าคนก็น่าดู คลิปขายรองเท้าเนี่ย คนก็ ไม่เข้ามาดูนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยทำสุ่มสี่สุ่มห้าไป คนก็ไม่เข้ามาดูทำให้ คนเนี่ย ไม่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราลงคลิปซ้ำๆ ลงแต่ขายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ คนเนี่ยไม่เข้ามาดูนะครับ คนไม่เข้ามาดู คนเนี่ยจะเลิกเบื่อนะครับ เริ่มเบื่อนะครับ เบื่อลงคลิปแต่ซ้ำๆ ลงคลิปทำกับข้าวดีกว่านะครับ โอเคไหม ลงคลิปทำกับข้าวดีกว่า นะครับ ลงคลิปเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ รถยนต์รถอะไรก็ตามนะครับโตโยต้าแชมป์ อะไรนี่แหละนะครับโตโยต้าแชมป์โตโยต้ารีโวแชมป์ไม่ใช่ครับโตโยต้ารีโวแชมป์ไม่มี นะครับก็จะมานี้เลยหรือลงคลิปเกี่ยวกับพัดลม นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือลงคลิปเกี่ยวกับนี้ก็ได้ครับไมค์เนี่ยไมค์นะครับที่ผมรีวิวมาปีที่แล้ว3ปีที่แล้ว2ปีนะครับ โอเคไหม ก็คือเวลาเรารีวิวไปเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะถ้าเรารีวิวเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยมันก็ คนก็เข้ามาดูเยอะ ถ้าคนก็ผู้ติดตามมันก็เป็นล้านคนอ่ะมันก็ได้ตังค์นะ มันก็ได้ตังค์เยอะขึ้นอ่ะ อันนี้ก็คือได้ตังค์เยอะขึ้นอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ เวลาเราพูดเนี่ยเราก็ต้องมีชัดเจนด้วยนะครับก็คือมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม <laughs> เจ็บปากนิดนึงนะครับโอเคปะ ก็คือสีสันเนี่ยในการพูดเราก็ต้องมีอรรถรส ไม่ใช่อรรถวิทย์ นะครับ โอเคไหม ก็คือเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องใส่ไมค์นะครับใส่ไมค์ตรงนี้ใส่ไมค์ติดปกเสื้อ แล้วก็ ต้องแต่งตัวให้ดูเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือ เราเนี่ย ก็คือ ต้องมีฉากหลังด้วยนะครับ ต้องมีกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปก็คือไปซื้อโทรศัพท์มาราคาประมาณ 9,000 นะครับ 9,000 ก็คือซื้อได้ นะไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Realme หรือโทรศัพท์ Samsung อะไรก็ตามก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคนะ ก็จะมีอรรถรสนิดนึง นะครับอรรถรสก็คือการพูด การบรรยายการบรรเลงเพลง นะครับการบรรเลงสีสันการบรรเลง ของให้มันมีคุณค่า มูลค่า เวลามากขึ้นอะไรนี่แหละนะครับก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคไหม ก็คือเวลาเราพูดเนี่ยก็ต้องมีอรรถรสนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหมครับ เวลาเราพูดเนี่ยต้องมีสีสันต้องมีอรรถรสงามมากขึ้นต้องมีอรรถรสดีมากขึ้น นะครับก็คือเวลาเราพูดเนี่ยต้องกล้องสวยนิดนึงกล้องต้องสวย นะครับกล้องต้องไม่มัวไม่เบลอไม่ต้องกล้องต้องไม่แตกไม่ลายของผมเนี่ยกล้องแตกไหมนะเพราะว่าผมเนี่ย ทำหล่นนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้มีอรรถรสมากเลยนะก็คือก็จะประมาณนี้เลยนะครับเวลาทำ YouTube เนี่ย ขออภัยครับ เวลาทำยูทูป นะครับต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้รับเงินผ่าน Google AdSense ต้องมีจดหมายขึ้นมานะครับ เลขพิน 6 หลักนะไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็ง่ายไปต้องห้ามบอกใครรหัสพินเลขนี้นะครับอันนี้ก็คือรับเงินได้ 2 ช่องทางนะครับ รับเงิน 2 ที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินได้กี่บาทก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่บอกนะว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ ได้เงินเดือนละ 3,000 นั่นเองนะครับ อันนี้ผมบอกได้แน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือสรุปคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ